ที่ตอนเช้าครับผมพี่น้องครับ ออกกันอีกหนึ่งคลิปครับผม ป่ายางครับพี่น้อง ว่าสิลบนี่ครับพี่น้องครับต้นตาลนี่ครับผม กล้วยหอมครับผมมาลงครับ นี่ตีตะไลเขาป่ายางไปแล้วมาจากคนครับพี่น้อง เป็นเดินครับผมนี่ป่ามันเป็นกูมัน ฟังเบิ่งก่อนครับพี่น้องฮะจะมีโตดคารมดีครับผมป้านี่ เอาเข้ามึงลบครับพี่น้องครับกล้วยหอมทำหน้าที่แล้วครับผม มันหรอวะพี่น้องเอ้ย กล้วยหอมได้ตัวนึงครับพี่น้องครับ เอ้ยอยู่ข้างหลังป่ายางนี่ย่างไรครับผม มาออกมาจากตัวเลยเนี่ยขนาดบินมาจับเนี่ยก็ยังมาลงอยู่ครับพี่น้อง ตัวมันตัวมันลงมันบินมาตะพุ่นครับพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย บินมาแล้วมาลงพี่ ลงหนทางนี่ครับผม ลงหนทางแล้วมันก็เลย หอมมันโค้มันก็เลยบินไปลงหาเลยครับผม คนจังคู่กันอยู่ในป่ายางพี่น้อง หอดบ่ได้ฟังหูซ้ำว่ามีคารมหมดตัวนี้พี่น้องเอ้ย เสียงน้อยครับผม ผมก็รีอยู่ต้นตาลนี่ครับ มันอยู่ในป่ายางนี่ย่างหลายครับผมนก คือว่ามีนกคารมอยู่นี่เสียงใหญ่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ได้ยินก็ยังบ่ทันเห็นว่าสิมีคารมแนวใด หลายแต่ว่านกหลายครับผมในป่ายางนี่พี่น้อง กล้วยหอมเก็บได้แต้มหนึงครับผม เช้านี้ บ่ได้ออกโดนก็ได้ ฝนมันตกดูครับพี่น้องช่วงนี้ พะเนียดก็ ไม่ไม่อยากเข้าดอกพี่น้องช่วงนี้ครับผม มาก็มาเฝ้ากันซื่อ พอได้เนี่ยแต่อันต่อดินนี่แหละครับพี่น้อง หอมมันแต้มหนึ่งคือเก่า คลิปนี้ ออกเสียงหน่อยครับผมตัวใหญ่อยู่ เสียงหน่อยตัวใหญ่ขนาดเลยนกกิน ใส่ถุงกัน ไม้กระห่างพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ไม่สั่งไม้อยู่ครับผมไม้ก็ได้ เปิดบ่ติด อยู่ดีๆก็ได้ หอมเข้าบ้านแล้ว สายเคียงสายเคียงพี่น้อง สายเคียงสายเคียงยันสายกันไป ว่ามีนกขล้มกูบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง ปลดบ่วงแล้วก็สิย้ายไม้ครับพี่น้องครับ ปลดบ่วงจะเข้ากันเก็บบ่วงครับ เจอกันไม้นาครับผมพี่น้องครับ หาหมอใส่จากไม้ครับผมยังเสาอยู่เลยครับ ลงอีกไม้หนึ่งครับพี่น้องครับ ป่ามันครับผม ฝั่งนี้เป็นเดินครับพี่น้องครับฝั่งนี้ป่ายางครับผม ข้างหลังผม ผมลงกล้วยหอมมันครับพี่น้องครับ กล้วยหอมนี่ครับพี่น้องครับ เข้ามาลบครับพี่น้องเนี่ยลบใกล้ๆนี่ครับผม บ่ได้ซ้ำครับพี่น้องเอ้ยเสียงใหญ่ครับผม สองกุกครับผม ลบไก่ผมว่าพี่น้อง ส่งสิเห็นคนน้ำแน่ว่าให้ยังไง ผลขันอยู่ผลเสืออยู่ผล เอาลงอีกเลยครับผมเสียดายครับผม ยังมีคารมแน่อยู่ตัวเมื่อกี้นี่ ของคุณมากรีดยางแล้วครับพี่น้อง แต่พ่อนกมากๆครับผมไปเก็บง่ายครับผม ขึ้นเมื่อครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ